สวัสดีครับ วันนี้ก็ ลุงเปียก ก็จะพา ท่าน ไปดู แผ่นดินทอง แผ่นดินทอง ที่ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ อยู่ตำบล นายอง มีเนื้อที่ทั้งหมด29 ไร่ 98 ตารางวา ราคาไร่ละ 220,000 ซึ่งในบริเวณนี้นะใกล้ๆกันนะตรงข้ามที่นะ350,000 กับ 450,000 นะก็ขายแล้วนะครับไม่ใช่ก็ตีราคา เขาขายไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เราอยู่บริเวณรอบๆนะครับ เนี่ยนะ นี่จริง มีแผนผังเนี่ยมันก็มีหน้ารถวิ่งมาจากกรุงเทพก็มาถนนสายสี่ นะสายสี่ วิ่งสายสี่ก็ถนน เพชรเกษมนี่แหละ วิ่งมาถนนสายสี่เข้าชะไม่เข้าชะอำไม่เข้าชะอำมันแยกตรงจะแยกเข้ามาที่เนี่ยก็ตรงไอ้นี่ได้ ตรงหนองเผาถ่าน เปิดหนองเผาถ่าน วิ่งเรื่อยเลาะเรื่อยเรื่อยเรื่อยมานะฮะ นะนี่ครับรอบที่ อยู่ที่ เขาตอหม้อ เขาตอหม้อ ระหว่างเขาตอหม้อเขาก็ปลูกเขาลูกช้างเนี่ยอยู่ใน บริเวณนี้แหละครับบรรยากาศสวยเดี๋ยวไป ดูกันรอบๆครับ ครับ ดูกันรอบๆเลย อันนี้ก็ เป็นพื้นที่ที่มองให้ดูเห็นว่า ไอ้ตรงนี้มันเป็น จุดรวมถนนเลยฮะถนนเนี่ยมันวิ่งไล่ล้อมรอบหมด นะเอาเดี๋ยวดู กลับไปเนี่ยถนนเนี่ยวิ่งไล่ล้อมรอบเลยนะครับวิ่งแล้วออกมาจะออกไปทางไหนก็ได้หมดเข้าที่ได้หมดนะฮะ ทีนี้ก็นี่ครับจุดให้ฟังว่าถนนที่เราจะวิ่งเข้าไปหาที่เนี่ยมันมีหลายสาย สาย4002 6005อะไรเงี้ย เนี่ยมีหมดนะครับ เข้ารอบที่เนี่ย สวยมากสวยมากครับสวย นี่จะอายแผนผัง แผนผังที่จะเข้าที่ครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้แผนผังเข้าที่ ส่วนตรงนี้ก็โฉนด นะฮะโฉนดใบเดียวเลย เจ้าเดียว นะครับ เจ้าเดียวเจ้าเดียวถนนที่สวยมากครับผมไปดูแล้วสวยมาก ลองตามผมมา เรื่อยๆ นี่ถนนเข้าที่ครับถนนที่เข้าที่ ผมไปสำรวจ ตรงนี้ก็วันที่26เดือนกันยา นะครับ นี่เวลาไปถึงนู่นประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ นะครับ 3 โมง 9 นาที เนี่ยเข้าไปที่ นี่ถนนในที่ที่จะวิ่งเข้าไปหาที่นะฮะ แต่ไอ้ที่นี่ตรงนี้เลยจากถนนปูนถนนปูนอ่ะ ถนนดำอ่ะมาประมาณ จากถนนดำเข้าไปในที่เนี่ยประมาณกิโลครึ่งอ่ะ นะกิโลหนึ่ง กิโลครึ่งอ่ะนะกิโลครึ่งครับผม ระยะทางก็อย่างเงี้ยจะไปซื้อไร่อ่ะไร่ราคา200,000จะไปซื้อไร่ราคา200,000จะไปเอาถนนปูนเข้าไปถึงที่เลยมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ นะถ้าเป็นได้ก็ราคา 4-5 แสนอ่ะนะ ล้านก็ยังมีเนี่ยตรงนี้นี่ ไอ้ตรงหลังนี่นะ หลังที่เนี่ยนี่ที่ผมมาถ่ายพุ่มไม้นี่ในบริเวณที่เขานะนี่บริเวณที่แต่ตรงเนี้ย มันจะมีน้ำเป็นคูน้ำเขาเรียกเป็นคูน้ำนะ คูน้ำล้อมรอบเลยคูน้ำ เป็นคูน้ำใช้น้ำได้ทั้งปี เป็นคูน้ำครับ ตรงเนี้ย มาอีก นี่บริเวณเข้าที่ เข้ามาแล้ว แต่ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยมีภูเขาข้างหลังนี่ก็มีภูเขา ภูเขาบรรยากาศดูนะไอ้นี่สวยนะว่าอันนี้คือตรงข้ามกับที่ตรงข้ามนะอันนี้อยู่ตะวันตก ที่อยู่ตะวันออก เนี่ยเราเข้าไปเนี่ยเอารถมาจอดตรงนี้นะจากถนนดำนะเข้ามาเนี่ยกิโลครึ่งนะ เป็นที่บรรยากาศสวยมากๆเลยครับ สวยมากๆแล้วก็ ทิวทัศน์ ต่างๆเนี่ย มันน่าดูมากครับ เอาเดี๋ยว เราจะไปดูเอานี่หน่อยหนึ่ง ครับ จะเอาให้ไอ้บรรยากาศเข้าที่หน่อย นะ เอาบรรยากาศเข้าที่สักนิดหนึ่ง
กับรูปนะครับ
ครับเนี่ย
เข้ากันแต่ร้านขอยาคายมันตามให้หน่อย
ครับเนี่ยเข้าที่จากนี่จากถนนดำเนี่ยเข้าไปที่เลยครับ
แดง
นะเข้าไปถึงที่
เนี่ยไฟมันเห็นที่เราบนดีหนูไหมนั่นแหละปลานั่น
เนี่ย ก็มีไม่มีก็มีบ้างอะฮะไอระยะทางที่ มันจะเป็นเนี่ยจะเลยตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนี่เนี่ยบรรยากาศ
โลกตรงนี้
เข้าพื้นที่นะ
เรา
เข้าพื้นที่
เนี่ย
นะครับ
โลกโลกไอ้ปลาอ้อยมันใช่
อ้าว
ไม่ใช่
แล้วทางเราไปได้ไหมได้
เนี่ย อยู่ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ใช่
เนื้อ
ครับ
ไหม
ซ้ายมือทั้งหมดไปชนห้วยเลย
โอ้ยที่มัน
เนี่ยครับ
400-500 เมตรก็ถึงที่แล้ว
อ้าว
ก็รถดูแค่นี่วิ่งไปเนี่ยรถวิ่งเข้ามา
ถึง 400-500เมตรก็ถึงที่แล้วเขาไปยืนรอกันตรงนี้เยอะแยะเลย
ข้างในเนี่ยไม่
อ้าวรถก็วิ่งเข้าวิ่ง
แหมบางคนก็พาว่าเปรียว
รถวิ่งเข้าวิ่งออกนะอ้าวแล้วกัน
เอ้าคุณจะไปหาไร่อ่ะ
กำกลวย
ไปคุณจะไปหาไร่ทำเกษตรน่ะ
เลยอ้าวอย่างนั้นก็ไม่ต้องเอา อย่างนั้นก็ทำให้
ไม่ได้ไปหา
นะ
คุณไม่ได้ไปหาตลาดเนี่ยไม่ได้ไปหาตลาดใช่ไหม
อย่างนั้น
เนี่ยเข้าไปสวย สุดสวยเลยครับ
อ้าว เอ๊ะ ทางนี้เขาในขนาดข้างในเนี่ยร้อยเกือบล้านน่ะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะมาหาดูบรรยากาศเขา ข้างในเนี่ย สวยมากครับ
คุณลองเข้ามาดูสักหน่อยที่
แล้วที่พื้นที่เนี่ย
มันไม่ทึบไม่มืดอะไรหรอกลองเข้ามาดู
มันปลูกอะไรก็งาม จะปลูกอะไรงามเพราะมันเป็นดินซุยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ประเดี๋ยวพวกเขาจะว่าผมไม่เอาก็เดี๋ยวก็จะได้กลับกันเพราะนั่นมันก่อน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะครับ
จะได้ก่อนเย็นๆก่อนเย็น
คุณก็ไปหาที่ที่
แต่ถ้าเอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรว่าไงนะ
ไอ้ราคา200,000เศษตรงเนี้ยมันหาไม่ได้แล้วอะครับ
กลัวก็ไม่ต้องพากันอย่างนั้น
ขนาดตรงข้างคือนี่ระยะที่นี่ที่วิ่งไปเนี่ย350,000นะนี่ที่เห็นไอ้ที่รั้วน่ะตรงนี้รั้วเห็นนั่นน่ะ
แล้ว เอางั้นโอเคโอเค
350,000เขาซื้อมานะเขาซื้อมา 350,000 นะครับแต่นี่ไอ้ที่ตรงเราเนี่ยก็อยู่ไกล
โอ้ไร่ละแสนบาทคุณไม่เอาก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว เอาก็ไม่เอาก็ไม่เอาก็
จากตรงนี้ออกไปหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวผมมารับคนงานผมกลับออกมา
ก็พูดกันง่ายๆว่า
เอาไงวะ
ก็จะหาที่
เขาไม่เอากลัว
ไอ้แบบนี้มันก็ยากแล้วอะครับสมัยนี้นะ
เปรียว
สมัยนี้ก็ยากแล้ว
ผมไม่รู้
เข้ามาหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว
นี่ครับ
กันไป
เนี่ยครับเข้าบริเวณแล้ว เข้าบริเวณที่แล้วนี่นะครับ